สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับวันนี้นะฮะมิคกี้เสกรถสวยนะครับกับหมวกกันน็อคที่อยู่ด้านหน้าผมไม่ได้เสกรถสวยอย่างเดียวนะครับแต่ว่าหมวกกันน็อคเป็นงานยอดนิยมของผมเองเลยนะที่หลายๆคนนะจะรู้นะครับว่าถ้าทำหมวกที่นี่นะครับรับรองได้ว่าได้หมวกที่สวยที่สุดกลับไปบ้านแน่นอนนะฮะและเวลาในการทำจะค่อนข้างเยอะนิดนึงผมจะใช้เวลาในการทำอย่างต่ำเลยนะใบหนึ่งสองวันนะครับไม่ว่าจะหมวกใบไหนก็ตามนะครับเพราะว่าน้ำยาที่เราใช้เป็นน้ำยาชนิดเดียวกับรถยนต์เพราะนั้นเวลาในการอบก็จะใกล้เคียงกันนะครับสำหรับหมวกใบนี้นะครับเป็น AGV นะครับ Pista RR GP นะครับนะครับคันใบนี้ปกติถ้าไม่มีสีเป็นสีด้านเนี่ยตัวหมวกของเขาก็จะเป็นคาร์บอนทั้งใบอยู่แล้วคันนี้ใบนี้นะฮะเคลือบแก้วใน step Mega Ceramic Pro นะครับผมจะขอ test แค่ตรงอ่าชิวเท่านั้นนะเพราะชิวเนี่ยมันเซ็ตตัวแล้วมันก็จะเป็นน้ำอย่างนี้นะครับน้ำไม่เกาะลักษณะอย่างนี้นะครับเช็ดออกง่ายนะครับวิสัยทัศน์ดีเวลาขับขี่นะครับส่วนตัวหมวกด้านเนี่ยยังเซ็ตตัวได้ไม่ดีผมไม่ขอ test นะครับแต่ว่าจะให้ดูเล็กน้อยไหนให้ดูนิดนึงปกติสีด้านมันจะไม่ใช่อย่างเงี้ยเห็นนะเนี่ยมันจะมันจะมันจะไม่เกาะเห็นไหมครับแต่นี่ยังเซ็ตตัวไม่ดีนะครับถ้าเซ็ตตัวดีมันจะกลมบล็อกเลยนะครับตอนนี้ยังเซ็ตตัวไม่เต็มที่นะสำหรับหมวกใบหนึ่งนะครับใช้เวลาในการทำค่อนข้างเยอะเพราะว่าค่อนข้างละเอียดแล้วก็ตัวผมเองนะครับมิกกี้เป็นคนทำเองทุกใบนะครับไม่มีให้ทีมงานทำเด็ดขาดเพราะว่าผมใส่ใจกับหมวกมากๆเลยทีเดียวเพราะว่าตัวหมวกเนี่ยทุกใบที่มาเคลือบนะเป็นหมวกที่ท่านเจ้าของรักทุกใบนะครับเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับจนแพงสุดอยู่ที่ ห้าพัน บาทณเวลานี้นะครับใครที่สนใจทำการเคลือบหมวกกันน็อคมีเวลาให้นิดนึงนะครับเพราะว่าใช้เวลาในการทำพอสมควรเลยนะครับอันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วพร้อมจะส่งให้ลูกค้าแล้ววันนี้สวัสดีครับ